สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับช่อง Kittiya Jamjure อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมดจะพามาดู 4 อย่างที่มดชอบใช้นะคะ ในเดือนกันยานี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยจะต้องเป็นของถูกและดีและต้องใช้ดีจริง ๆนะคะ ทุกคนก็เตรียมตัวดูกันได้เลยนะคะ เพราะว่ามันถูกและดีน่าตามสุดๆเลยค่ะ ไปดูกันเลย โอเคค่ะเพื่อนๆเรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ อย่างแรกก็คือยาสีฟันเจ้าตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะก็คือกำลังดังในอินเทอร์เน็ต แล้วก็ในพวกโซเชียลมากเลยนะคะ ก็คือนางเนี่ยจะเป็นยาสีฟันที่ผสมน้ำยาบ้วนปากอะค่ะทุกคน แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยนางทำมาจากสมุนไพรนะคะ ตัวนี้เนี่ยคือความรู้สึกที่มดใช้เนี่ยคือหอมกลิ่นมิ้นท์มากเลยนะคะ แล้วก็ไม่เหม็นไม่ฉุนเหมือนแบบยาสีฟันสมุนไพรยี่ห้ออื่นนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันทำให้ฟันเราแอบขาวขึ้นนะ ก็คือแบบ มดเพิ่งใช้ได้แค่ 3 หลอดนะ อาจจะไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะคะ ทุกคนก็คือเราจะต้องลองไปเรื่อยๆก่อนนะ ก็คือรู้สึกว่าฟันขาวขึ้นแค่นั้นเองนะคะ แล้วก็กลิ่นปากเนี่ยลดลงนะอย่างเห็นได้ชัดเลย ตัวนี้เนี่ยไปหาตามกันได้นะ คือใช้ดีนะคะ ตัวต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้เลย ติ๊งค่ะก็จะเป็นเซนกะ Perfect Whip Collagen In จะเป็นแบบว่าวิปโฟมนั่นแหละ คือใครที่เคยใช้สูตรสีฟ้าเนี่ยก็คือจะชอบแบบ มดเป็นคนที่ชอบใช้ยี่ห้อนี้อยู่แล้วนะคะเซนกะ ก็คือจริงๆอ่ะใช้สีฟ้ามาก่อนนะคะ แล้วก็พอเราเห็นสูตรเนี้ยมันน่าลองดีมันเป็นสูตรคอลลาเจนนะคะทุกคน คือตัวเนี้ยแบบรู้สึกว่ากลิ่นอ่ะหอมหอม คนละ feel กับสีฟ้านะคะ ตัวนี้จะหอมละมุนละมุนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโมรู้สึกว่าใช้แล้วแบบหน้านุ่มมากเลยนะ แล้วแบบหน้าสว่างกระจ่างใสนะคะ และที่สำคัญเนี่ยวิปโฟมของเขาคือนุ่มมาก อันนี้ราคาประมาณ 159 บาทนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ อันนี้ก็ไปหาตามกันได้ อันนี้คือแบบคุ้มอะในราคาแบบ 159 บาทได้ 120 กรัมนะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคนตัวต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวที่ทุกคนอาจจะชอบกันนะ เพราะว่ามดเนี่ยส่วนตัวเนี่ยชอบมากเลยนะคะ ก็คือพวกไฟเบอร์นั่นเองนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้เลยติง ตัวนี้นะคะก็เป็นไฟเบอร์นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ตัวนี้นะคะจะมี 2 สูตรด้วยกันนะคะ ก็คือสูตรสีเขียวกับสูตรสีม่วงนะคะ 2 สูตรนี้แตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวมดจะอธิบายให้ฟัง โอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มกันที่กล่องเขียวกันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นไฟเบอร์นะคะรสราสเบอร์รี่นะคะ ไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 12,000 มิลลิกรัมนะคะ ก็คือแบบว่ามันปังมากเลยทุกคน แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
FOS
เนเธอร์แลนด์นะคะ คือแบบอันนี้ปังกว่านะคะ สูตรนี้นะคะเหมาะสำหรับคนที่ธาตุแข็งมากๆเลยนะคะ ใครที่แบบรู้ตัวว่าแบบว่าขับถ่ายยากเนี่ยคือดื่มตัวนี้ไปเนี่ยคือจะกระตุ้นการขับถ่ายได้ดีเลยนะคะทุกคน ตัวนี้ใครที่แบบว่า กินหมูกระทะบ่อยหรือว่าอะไรเงี้ยคือแนะนำเลยนะคะ ในหนึ่งกล่องของเขานะคะ ก็จะมีอยู่ 5 ซองด้วยกันนะคะ แล้วก็คือมดดื่มไปแล้วนะคะ2ซองนะทุกคนนี่คือกินจริงๆนะคะทุกคน และส่วนใครที่อยากซื้อเป็นซองมาลองก่อนนะคะ ก็คือซองราคาแค่ 50 บาทเท่านั้นนะคะ มีจำหน่ายในเซเว่นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมดจะทิ้งการสั่งซื้อไว้ข้างล่างให้นะคะทุกคน ก็คือเนี่ยมันคุ้มมากเลยนะคะ1ซองแค่ 50 บาทเท่านั้นเอง โอเคค่ะทุกคนเรามาต่อกันที่สูตรนี้กันเลยนะคะ สูตรน้องพรุนนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรสพรุนนะคะ ตัวนี้นะเป็นไฟเบอร์ 12,000 มิลลิกรัมเหมือนกันนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นเรื่องการขับถ่ายเหมือนกัน แต่มันจะแตกต่างกันตรงไหนรู้ไหมคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่ธาตุเบานะคะ ใครที่รู้ตัวว่าแบบว่าไม่ได้ขับถ่ายยากขนาดนั้นเนี่ยมดแนะนำสูตรนี้นะคะ และที่สำคัญเนี่ยพรุนนะคะจากเยอรมนีเลยนะคะ ทุกคนคือน้องพรุนอันนี้คือไว้ใจได้เลยนะคะ ทุกคนคือส่งตรงมาจากน้องเยอรมนีเลยนะคะ ก็คือใน1กล่องเนี่ยจะมี 5 ซองด้วยกันนะคะ ทุกคนก็เนี่ย เรากินไปแล้ว 3 ซอง เพราะเราชอบสูตรนี้มากๆเลยนะคะ ใน1กล่องมีอยู่ 5 ซอง แล้วก็ถ้า ใครที่แบบว่าอยากลองดื่มก่อนเหมือนตัวแรกเนี่ยก็ไปซื้อในเซเว่นเป็นซองแบบนี้ได้นะคะ ราคาแค่ 29 บาทเท่านั้นเองทุกคน คือมันถูกมากจริงๆ คือไฟเบอร์ที่เขาให้มากับราคาของเขาอะคือมันคุ้มมากเลยนะมดว่านะคะ เดี๋ยวมดจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อหรือว่าไปหาซื้ออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวทิ้งให้เลยนะคะ ทุกคน ตัวนี้เนี่ยสองสูตรนี้นะคะ มดแนะนำเลยนะคะ ตัวนี้สำหรับคนที่ถ่ายง่ายๆนะคะ แบบว่าไม่ได้ธาตุหนักขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเหมาะสำหรับคนที่ธาตุหนักขึ้นมานิดนึงนะคะ ใครที่เป็นสายชาบู จิ้มจุ่มหรืออะไรเนี่ยต้องมีนะคะ โอเคค่ะ เรามาถึงอย่างสุดท้ายกันแล้วนะคะ ก็คือน้องที่เขียนคิ้วนั่นเอง คือตัวเนี้ยมดซื้อมาประมาณแบบ นานแล้วนะ แต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้น มันคงยังไม่หมดอายุนะคะ ก็ตัวนี้นะคะเป็นยูสตาร์นะคะ ตัวนี้เป็นยูสตาร์3หลุมนะคะ เอาไว้แบบเขียนคิ้วอะทุกคน วันนี้มดก็เขียนมานะ คือแบบ มันดีมากเลยทุกคน คือมดใช้จริงๆนะคะ ใช้จนโบแล้วอะมันทำได้หลายอย่างเลยนะคะ shading จมูกวันนี้มดก็ใช้นะ แล้วก็แบบเขียนคิ้ว shading หน้าอะไรอย่างนี้ทุกคน คือแบบมันคุ้มมากนะคะ ตัวนี้เนี่ยใครสนใจก็ลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะกับ Favorite ในเดือนกันยานี้นะคะ ก็เราแนะนำมาแค่ไม่กี่อย่างนะ แต่ว่าคือเรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเราชอบจริงๆนะคะ แล้วส่วนใครที่ชอบไฟเบอร์ตัวนี้นะคะ ติดใจไฟเบอร์ตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกันนะ คือราคามันดีมากๆกับ ไฟเบอร์ที่เขาให้มานะคะ แล้วคุณภาพของเขาเนี่ยเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ทุกคน ใครที่สนใจเนี่ยลองไปหาซื้อกันได้นะคะ ราคาย่อมเยามากๆเลยนะคะมดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่ก่อนที่จะลาไปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าใจดีนะคะ ใครที่ชอบหรือไม่ชอบอะไรเนี่ยก็สามารถติชมได้เลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามมาถึงท้ายคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ